มาแกะกล่อง Tamagochi Paradise เนาะ อันนี้เราซื้อสีม่วงมาเป็นยังไงบ้าง แต่น่ารักมาก สี เขาแซวกันว่าเหมือนนาฬิกาจับเวลา อย่างนี้ อ๋อ โอเค น่ารัก อันนี้เป็น วิธีการใส่ถ่าน อันนี้คือถ้าสมมติว่าใครซื้อไปก็น่าจะต้องเปิดเว็บไซต์เนาะ เพราะว่าเว็บไซต์มันจะมีหลายภาษา แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ก็มีเรื่องเล่า ว่าดาวทามากอจิ New Tamagotchi Hoshi ก็คือเนี่ยเป็นดาวดวงใหม่ที่เป็นทามากอจิยู จะมีเปลี่ยนรูปร่างได้จนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวต้องลองเล่นดูว่าจะยังไงโหวิวน่ารักมากเลยอะถ้า3ตัวมารวมกันมันก็จะประมาณนี้ เป็นวิวแบบ ทุกอัน เขาบอกว่าแต่ละตัวเราสามารถไปในพื้นที่ทุกอันได้นะ ไม่ได้เล่นนานละจำไม่ค่อยได้ว่าทำไงบ้าง อันนี้ถ้าซูมให้หมุน มีวิธีการเล่นละเอียดมาก แล้วก็มันมีเก็บอึด้วยนะ เก็บอึแล้วมันก็จะมาเป็นเชื้อเพลิง ในนี้มีมินิเกมด้วย น่ารัก เดี๋ยวมาใส่ถ่านกันก่อน นี่ติดเลย น่ารักอ่ะ เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วกัน เน้นปี 2025 ถูกแล้ว อันนี้เดือน 7 วันนี้ 26 AM ต้อนรับเข้าสู่ Tamagochi Paradise ก็น่ารัก เย้ ได้แล้วあなたの惑星が生まれたよดาวของเธอเกิดมาแล้วล่ะ 惑星の名前ชื่ออะไรดี เบนเซนこれで決定はい น่ารัก นี่เบนเซนปุจิ ว้าว น่ารักจังเลย เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้คือเอียงเองเหรอ เอ๊ะ น่ารักอ่ะ ท้องฟ้าน่ารักมากเลย เย้ มาเลยตัก เนี่ย ทำยังไง ยังไม่อิ่มอ่ะ สุดยอดกินเยอะมากเลยอ่ะ ตอนนี้เป็นเบบี้นะ เย่ยิ้มแล้ว ต้องอ่านคู่มือ โอเค ไปเลี้ยงน้องก่อนนะ บ๊ายบาย